ที่แก่งคุดคู้ที่เชียงคานนะคะเนี่ย วันนี้ว่าจะมาลอยอังคารไอ้กระดูก คุณตาค่ะ นี่ก็ปรับปรุง บรรยากาศดีมาก เอาถ่ายให้หน่อยค่ะ ให้น้าเปิ้ลถ่ายคลิป
เปล่าก็ ได้ก็ได้
แม่ถ่ายคลิปให้แล้วนะ โอเค
เขาพร้อมแล้วบอกคนเรียก
เราเคยมาแล้ว
เอ้ยเขามาหลายเที่ยวแล้วนี่เราก็มาหลายเที่ยว
จำได้ทุกทีที่หนูมา
จำได้แล้ว ก็เก่งค่ะขนาดจำได้ทุกที่
โอ้ย
เดี๋ยวหน่อยนะเปิดเบิ้งดูแล้วนะนาย เปิดได้บ่
เปิดตรงไหน เปิดมันก็ใส่ถุงตัว
อ๋อโทษที
อันนี้เขาโค้งเขาจะกลับ
ใช้คลิปกระดูกตาไว้นะ
มันน้ำวนเลย
ไม่ได้พูด
เอาเพิ่นสิพาขึ้นไปข้างเทิงคุณบ่จ๊ะ
ไปทำ
ไป อันนี้ผู้ขับเรือบ่จ๊ะ
ผมพาไปครับผม
เท่าไหร่จ๊ะน่ะ
1,000ครับผม
1,000บ่
ครับ ครับผม
ก็ซ้ำเที่ยวตัว หนูก็คิดว่าประมาณนี้ล่ะ
ตามผมมาครับ
ใหญ่บ่ มันใหญ่แล้ว น้อยหรอ ลำน้อยบ่กล้าขี่แล้ว
ใส่ร่มชูชีพกันด้วยนะคะ
น้ำหน่อยบ่กล้าขี่แล้วคนเดียว
<laughs>
เคยขี่เรือสีแค่เหรอโอ้โห
เอาเดินเองเก่งมากไป
เสียงมันเป็นเรื่องอะไรเนี่ย
อ้าวเป็นจังไดล่ะพุ่นน่ะ
มันก็สิบ่ไหวปานใดราคาบ่ดี ค่อยไปค่อยมา
เรือใส่ล่ะเบิ่งดู
เหมาเลยแหละ เหมาเลยมันมีคนอื่น ให้เพิ่นลงก่อน
ชูชีพหลายอยู่
ลง
เออให้เพิ่นลงก่อนแล้วเขาไปขึ้น
โอ้ยสองนู้นน่ะ สองป้าป้านู้นสองป้ากับน้านั่น ถ่ายคลิปนะเนี่ย ถ่ายคลิปไว้นะป้าขวัญมาเข้าร่มก่อนลูก เก่งจังเลย วันนี้มาลอยอังคารกระดูกคุณตานะคะ ที่ แก่งคุดคู้ อำเภอเชียงคานจังหวัดเลย ตอนนี้กำลังลงเรือแล้วค่ะ นี่ค่ะ อุ้ยไปเอา วางได้หรอ ใส่ชูชีพกันด้วยนะคะ
ตัวกับไปก็รอดหมดเลยนะ
ได้บ่อย่างดอก เป็นห่วงแต่ยายพ้าน่ะล่ะขาบ่ค่อยดี ใส่ชูชีพอะไรกันให้เรียบร้อยนะคะ จ๋าอ้าวมีชูชีพด้วยลูกชูชีพเด็กมีไหมคะ ไม่ได้ไม่ได้ต้องเอาชูชีพเด็กมีไหมคะ ป้าขวัญต้องเอาชูชีพเด็กอะลูก
ในนี้มีปลาไหม
นี่จะชูชีพเอนั่นบ่ มีชูชีพเด็กน้อยบ่จ้า
สายรัดอยู่ครับไงได้สายรัด เอาไว้ผ่านโตได้ สายรัดอยู่
อ๋อนี่มา ลอยอังคารที่แก่งคุดคู้ นี่ค่ะนี่แม่น้ำโขงนะคะ มากับญาติๆนะคะ
ต้นนี้ก็หาปลาอยู่นี่ขายไม่ค่าอยู่นี่
นี่ค่ะน้ำ ใสเย็นเลยค่ะ
มีใครวิ่งเรียกตัว
อันนี้เป็นฝั่งของ แก่งคุดคู้นะคะนี่เป็นฝั่งไทย อันนั้นเป็นฝั่งลาวนะคะฝั่งลาว บ้าน ประเทศเพื่อนบ้านเราเองค่ะ
ขอขวานจากนี้นั่งนี้นั่งลงนั่งได้ไหม มันนั่งก็ได้เสียนะครับ อันนั้นสีส้มดึงมาเนี่ย
เกาโผดบ่
บอมันแต่มันหน่อยกว่า
เอามาเอาหน่อยเลยมา
อันนี้มันใหญ่กว่ามันบ่รัดลูกเนี่ย
เออนี่มา
เอานะ
จมจมลงไปก็เด้งดึงลงมา
มาจากถิ่น เอเชีย ก่อนก็
โอ้ยนายพี่เซนเตอร์คือหัวหยองเมียออกกับบ่งามเลยว่า ก็ถ่ายรูป
อันนี้ถ่ายวิดีโอนะคะ
ถ่ายวีโออีกแล้ว
ตอนนี้หัด
ตามที่เมื่อมันเกิดอะไรหน่อยๆแล้ว
ตอนนี้ถ่ายแต่วิดีโอนะคะ เพราะว่ามัน ได้ทำคลิป
เป็นไร ว่างเหรอ
เพราะว่าจะบอกว่าระยะกันที่กันวันนี้ดีมัน
หมูหน่อยแจบคนละดอกแล้วก็อธิษฐาน
มาแล้วมาแล้ว
อธิษฐาน น้องป้าขวัญอันนี้ให้ตาเปียนะ ขอ
คนละดอกเด็
เกินกับว่าเป็นหยังแล้วว่า
เอาเกิน
เกินกับว่าเป็นหยังนะนายเพิ่นว่าเอาลงเลยว่าเป็นหยังเกินว่าเป็นหยัง
แม่นายกระดูกอยู่นี่
เอามาแม่
ถ่ายรูปไว้จะถ่ายตอนถ่ายรูปแรก
ถ่ายรูปเอาต้องหาแต่วิดีโอนะ
ทีละน้อยก็ได้ทีละน้อย
รักษาเด้อที่ลูกหลานได้มา ไปส่งให้ตาเปียได้มีความสุขเด้อ สบาย เออ สวรรค์ ป้าขวัญก็นั้นเลยลูก มันเอียงเด้เนี่ย มันเอียง พี่แม่นั่นไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวพี่บอกแล้วแหละ
ลงน้ำเบิดเลยอันไหนที่หาดปล่อยไป ลงไปเลย
ปล่อยเลย
ไปเลย ไม่ต้องปล่อย ปล่อยไปบอกไม่นะ การไม่ปล่อยตอนนี้จะไปไม่ได้เลย
มันเป็นปูมันก็ย่อยสลายมาได้
เออ ตาก็ได้ไปอยู่เย็นๆเด้อตาเด้อ มีแต่ความสุขเด้อแม่น้ำเจ้าพ่อฟ้าก็ คอยปกปักรักษาให้ มีแต่ความร่มเย็นเด้อ
เอ้ยเดี๋ยวเอาพื้นใหม่อยู่บ้านเยอะๆลูกผ้าหนูอยู่นี่ ป่าหนูอีกแล้ว
แม่บ้านบอกให้ฟันดีเนาะ
เอ้ยงวดนี้ละงวดนี้ละ สุกๆมันๆนะพ่อเอ้ยร้าน แค่ไทยมันซื้อย่างเหรอ
แล้ว
เจ้าก็
หวาน
น้องป้าขวัญพอแล้วลูกไม่เอาแล้วเอา
น้ำมันเชี่ยวน้ำมันเชี่ยวมา
เมื่อกี้เอียงยังเสียวเลย
โอ้โค้งกลับแล้ว ฝั่งลาว อันนั้นไม่ใช่บ้านเราไม่ใช่ประเทศเราอันนั้นประเทศลาว อันนี้ประเทศลาวอันนี้ประเทศไทย ถ้าเราข้ามไปก็เป็นประเทศลาว
ถ่ายคลิปนะคะ
ไม่มุ่งหวัง เติมใจน้องเคยหมดตัง เอาไว้เมื่อใดว่างว่าง ค่อยมา
เนี่ยไปเวลาจะใจเนี่ยเราเนี่ย แล้วเราเปิดเนี่ย แล้วดูลงมา ดูลงมาเนี่ยที่สองเห็นว่ามันเป็นสีเขียวแบบถ้ามันเป็นสีแบบนี้แสดงว่าเขาอยู่ก็เปิดมันเป็นเขียวๆไปแสดงว่าเปิดแล้ว แต่เราก็เลยน้ำเจ้าได้ตลอดย่างใกล้ๆกันไปเรื่อยๆ
แล้ว
อ๋อค่ะ ลงไปนี่เด้อ จับแนวเลยเด้
อะไรลูก
จับแนวขานดอนดากหลายเลยเด้อ
ถึงแล้ว เย้
ไปดิ พยายามไหนเดี๋ยวนี้น่ะ
เอายิ้มเลยยิ้มยิ้ม
จะมายุ่งอะไรเราไม่น่าจะถึง เขาปากคุ้มคอ